เจอกันยามสายพี่น้อง เจอกันยามสายกับ ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ ตก เมื่อเช้าก็ตก แล้วก็ ตอนนี้ก็แดด แจ้งจางปาง ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ มาก็มาโหลดโอ้ <laughs> เพราะว่า คือหลายพื้นที่ก็ ฝนก็ยังแห้งแล้งอยู่ก็มี ก็ รอลุ้นรอดู เพราะว่าวันนี้ก็วันที่สิบหกเนาะ เลขออกมื้อนี้วันนี้เลขออก สิบหกกันยายน สำหรับใครที่รอน้ำรอฝนอยู่ก็ เดี๋ยวรอดูพี่น้องรอดู สำหรับใครที่จะใส่ปุ๋ย รับรวงก็วันนี้ก็ยังไม่สายพี่น้องยังไม่สายหรอก คือการใส่ปุ๋ยรับรวงผมก็พูดให้แนวทางไปแล้วแหละว่า คือถ้าจะให้เหมาะเนี่ย การใส่ปุ๋ยรับรวงนี่คืออย่า อย่าให้เกินอย่าให้เกินวันที่ยี่สิบกันยายนเนาะโดยเฉพาะไอ้ข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้า กับไอ้ข้าวเหนียวกขหก ก็เนื่องด้วยไอ้ข้าวนี่คือ ปุ๋ยรับรวงนี่คือเราจะต้องให้เวลาข้าว เพื่อที่จะให้มันได้กินปุ๋ยเพื่อที่จะให้ข้าวนี่มันมีเวลาสะสมอาหารเพราะฉะนั้นนี่ระยะเวลา จำนวนวันนี่สำคัญพี่น้องสำคัญมาก ใส่ ใส่ใส่เร็วใส่เร็วใส่ก่อน ดีกว่าใส่ช้า เพราะว่าใส่ช้านี่ คือโดยส่วนมากนี่มัน มันจะได้ประโยชน์น้อยพี่น้องได้ประโยชน์น้อย แต่แต่ถ้าเราใส่เร็วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย ต้นข้าวอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะได้นำสารอาหาร หรือว่าปุ๋ยที่เราเอาใส่เนี่ยเอาไปใช้ เอาไปสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะสร้างใบสร้างลำต้นให้มันสมบูรณ์ทันกับเวลาทันกับ ฤดูกาลของมันนะเนาะ เพราะว่าก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาถามเหมือนกันเรื่องการใส่ปุ๋ยรับฮวง ว่า จะรอให้ข้าวกลมได้ไหม จะรอให้ถึงปลายเดือนกันยาไหมหรือว่ายังไงผมก็ให้แนวทางไปแล้วแหละพี่น้อง คือ ข้าวนี่พอถึงกลางเดือนกันยาแล้วนี่ พร้อมไม่พร้อมยังไงต้นเล็กยังไง กลมหรือไม่กลมยังไงก็แล้วแต่คือต้องใส่ให้ได้พี่น้อง เพื่อให้ข้าวมันได้กินปุ๋ยนั่นแหละเพื่อให้ระยะเวลามันได้กินบ้างเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ช้านี่มัน ประโยชน์มันน้อย เนื่องด้วยมันกินปุ๋ยไม่หมดอะไรพี่น้องกินปุ๋ยไม่หมดก็ มันก็จะถอดรวงทั้งๆที่ใบมันยังเขียวอยู่แหละมันเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้องมันเสี่ยงที่จะเป็นโรค มันมันบอกคือมันไม่เหมือนข้าวที่มันถอดรวงทั้งๆที่ใบเหลืองเด้ข้าวนี่ ใบมันใบมันไม่เขียวมากเอ้ยใบมันใบมันไม่เขียวมากแหละมันมันจะพอดีพี่น้องมันจะพอดี ข้าวนี่สวยมากก็ไม่ดีพี่น้องสวยมากก็ไม่ดี สวยกลางๆมันจะพอดีมันจะได้ข้าว ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องคลิปนี้จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามเข้ามาบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไปดูจากอาจารย์ช่องไหนมาบอกว่าทำมะลิทำมะลิปลูกข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเป็นไปได้ไหมเพิ่นว่าหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันเพิ่นว่าคลิปเกี่ยวกับการทำข้าวมะลินี่ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละพี่น้องผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าการที่จะทำข้าวมะลินะย้ำอีกทีนะข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะทำให้มันได้หนึ่งไร่ได้หนึ่งตันนะผมเคยพูดให้แนวทางไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่น้องมันเป็นไปบ่ได้เพราะอย่างผมถึงว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เนื่องด้วยพี่น้องเนื่องด้วยมันถูกจำกัดด้วยพันธุกรรมมันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์เออมะลิหนึ่งศูนย์ห้าน่ะผมบอกเลยว่าถึงสิทำดีแค่ไหนถึงจะบำรุงดีสักแค่ไหนเตรียมดินอะไรดีสักแค่ไหนเอออย่างมากไม่เกินหกร้อยพี่น้องไม่เกินหกร้อยไม่เกินหกร้อยกิโลกรัมต่อไร่ไม่เกินนี้เออคือค่าเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยเออสี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมเออสี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่เออคือทำดีที่สุดแล้วเนี่ยคือสุดๆแล้วได้แค่หกร้อยนั่นแหละพี่น้องเออมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยแหละที่บอกว่าเออทำข้าวหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันเออสำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะเออเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์ถูกจำกัดด้วยไอ้เขาเรียกว่าระยะเวลาถูกจำกัดด้วยฤดูกาลเออเพราะข้าวนาปีข้าวไวแสงมันถูกจำกัดด้วยสภาพอากาศพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าปัจจัยไม่ว่าจะสภาพฝนฟ้าอากาศเนี่ยมันมีส่วนพี่น้องเออเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยฝนฟ้าอากาศมันบ่แน่บ่นอนเดี๋ยวมาช้าเดี๋ยวมาเร็วเออแม่นบ่เดี๋ยวหัวปีฝนดีเดี๋ยวท้ายปีฝนแล้งอะไรแบบนั้นคือคือการความแปรปรวนของสภาพอากาศเออมันมันไม่แน่นอนพี่น้องถึงแม้สิควบคุมน้ำควบคุมอิหยังได้เฮ็ดดีแค่ไหนใส่ปุ๋ยแค่ไหนมันก็ไม่ถึงหนึ่งตันพี่น้องบ่หนึ่งตันเออไอ้ที่เขาบอกว่าปลูกข้าวหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันเออใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้น่ะอันนั้นน่ะมันไม่ใช่พี่น้องเขาตั๋วเออเขาตั๋วเจ้าเออผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเอออย่างเช่นคนไทยเออคนไทยกับคนฝรั่งเอาคนไทยกับคนฝรั่งเนี่ยเออถามว่า คนไทยเนี่ย เออ เป็นไปได้ไหม เออ ที่จะทำให้มันเป็นฝรั่ง เออ จะทำให้เป็นคนฝรั่ง เออ เป็นไปได้บ่ หรือว่าทำให้มันตัวใหญ่เท่าฝรั่ง เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง เพราะอิหยัง เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์พี่น้อง เออ ตรงกันข้าม สมมุติว่าจะให้ฝรั่งเนี่ย เออ มาเป็นคนไทย มาเป็นคนไทย ให้มา ให้มา ให้ ให้มาตัวเล็กผิวขาวผิวดำเหมือนคนไทย มันเป็นไปได้ไหมพี่น้อง มันก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะอะไร เพราะมันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์ด้วยโครโมโซม เห็นบ่ เออ ถึงทำได้มันก็แค่คล้ายๆพี่น้อง เออ มันจะไม่ มันจะไม่เต็มร้อยเป๊ะ เหมือนคือจังคนไทย สายพันธุ์คนไทย คนเอเชีย เออ เป็นคนที่รูปร่างไม่ใหญ่ เห็นบ่ ถึงสิกินนมถึงอิหยังส่ำใดกะ มันก็บ่ใหญ่ดอก เพราะอิหยัง เพราะว่าพ่อแม่เนื่องด้วยสายพันธุ์พันธุกรรมน่ะ เออ มันเป็นแบบนี้ไง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกัน โดยเฉพาะมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เออ มันถูกจำกัดด้วยพันธุกรรม ถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์ ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ เออ ทำยังไงยังไงมันบ่ฮอดดอกพี่น้อง หนึ่งตัน เออ อันนี้พูดถึงมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ เออ แต่ถ้าเป็นข้าวสายพันธุ์อื่น เออ โดยเฉพาะข้าวนาปัง เออ เห็นที่เขาเห็นบ่ ข้าวสายพันธุ์เวียดนามเห็นบ่ เออ อันนั้นน่ะ เป็นไปได้พี่น้อง เพราะเนื่องด้วยอะไร เพราะเนื่องด้วยสายพันธุ์มันถูกออกแบบมาแบบนั้นไงพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่ หรือใครที่คิดว่าจะทำให้ข้าวมะลิให้ได้เยอะๆ เออ ทำข้าวมะลิให้ได้ไร่ละหนึ่งตันเนี่ย อย่าฝันเกินจริงพี่น้อง อย่าฝันเกินจริง เออ คลิปผมนี่จะให้เขาเรียกว่า จะให้พี่น้องนี่ได้คิดแยกแยะวิเคราะห์ความเป็นไปได้พี่น้อง เออ เราคือทุกคนน่ะมี มีสิทธิ์ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะจินตนาการ ทุกคนมีสิทธิ์คิดเพื่อที่จะทำให้มันไปสู่จุดมุ่งหมายจุดนั้นได้ แต่เราจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงพี่น้อง เออ เราต้องอยู่พื้นฐานบนความเป็นจริง เออ เป็นจริงยังไง ก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย มันทำ คือข้าวสวยข้าวงามอะไรไง มันก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง เออ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ไม่เกินนี้พี่น้อง เออ ใส่ปุ๋ยหลาย ยิ่งได้ข้าวน้อยพี่น้อง เออ ใส่ปุ๋ยน้อย เมล็ดข้าวเต็มเด้ เออ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ถามมา เออ บอกว่าอยากทำข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เออ ให้มันได้ไร่ละหนึ่งตันเนี่ย ผมบอกเลยว่าเศร้าพี่น้อง เศร้าคิด เศร้าคิด เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง เออ มันเป็นไปบ่ได้ เออ ใครบอกว่าเป็นไปได้เนี่ย ผมท้าให้ทำเลย ร้อยหนึ่งขี้หมากองเดียว มันบ่ได้พี่น้อง เออ มันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์ ถูกจำกัดด้วยพันธุกรรม เออ ถูกจำกัดด้วยระบบอากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ็ดแนวใดแนวใดมันก็ไม่ถึงหรอกพี่น้อง เออ ถ้าอยากให้มันถึงหนึ่ง ถ้าอยากให้มันถึงไร่ละหนึ่งตันนะ ไปหาข้าวสายพันธุ์อื่น เออ สายพันธุ์ต่างประเทศ สายพันธุ์เวียดนาม หรือว่าสายพันธุ์ของจีนหรือของอะไรพวกนั้นน่ะ เออ ที่เขาปลูกทำได้เนี่ย เออ แบบนั้นน่ะได้แน่นอน เออ เพราะว่าอะไร เพราะพันธุกรรมมัน มันถูกออกแบบมาแบบนั้นไงพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวสายพันธุ์ไหนได้แค่ไหนมันก็คือได้แค่นั้นแหละพี่น้อง มันไม่มีทางที่จะขยับขึ้นไปหรอก เออ มันมีก็คือแหละ คือแต่ละคนก็มีสิทธิ์คิดเนาะ เออ มีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ฝัน เออ แต่เวลาลงมือเฮ็ดอีหลีน่ะ มันไม่ได้พี่น้อง เออ คือจั่งเห็นบ่ ไอ้หลายปีที่ผ่านมา เออ มี มีด็อกเตอร์ เออ มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง อืม โรงเรียนจบสูงพี่น้อง เออ เพิ่นออกมา เออ ออกมาทำเกี่ยวกับเกษตรนี่แหละพี่น้อง เออ ให้ข้อคิด เออ อันนั้นน่ะแฮ่งหนักพี่น้อง เออ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ได้เจ็ดตันบ่ หรือเท่าใด อันนั้นน่ะ ที่เพิ่นไอ้ด็อกเตอร์อิหยังหรอก ไอ้ ไอ้ที่เพิ่นออกมาบอกว่าปลูกข้าวแบบปราณีตเพิ่นว่า เออ หนึ่งไร่ได้เจ็ดตัน เปลืออะไรเป็นไปได้ อะไรพวกนั้นน่ะ คือ คือคนที่มีความรู้สูงๆเนี่ยบางทีพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งวิธีคิดเขา เออ วิธีคิดเขานี่เขาจะ เขาสิคำนวณเลยพี่น้อง เออ พวกนี้เขาเน้นเรื่องคำนวณ เน้นเรื่องฟิสิกส์เคมี เน้นเรื่องวิทยาศาสตร์ เออ เน้นเรื่องวิทยาศาสตร์ เน้นเรื่องการคำนวณ คือจั่งไอ้สมมุติว่าเขาทดลองปลูกข้าวเนี่ย เออ เขาจะปลูกแค่ต้นเดียว เออ แล้วก็ดูไอ้ว่ามันแตกกอได้เท่าไหร่ เออ แล้วก็นับรวงดู เออ ว่ารวงหนึ่งมันได้กี่เมล็ด อ่า แล้วเขาก็เอามาคำนวณบัดนี้ แต่เขาไม่ได้ดูหน้างานความเป็นจริงไงพี่น้อง เขาบ่ได้เบิ่งหน้างานความเป็นจริง ไม่ได้ดูหน้างานชาวบ้านทั่วไปที่เขาทำนาเนี่ย เออ ว่ามันเป็นยังไง มันเฮ็ดคือกันบ่ เออ เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละคือประสบการณ์ เออ กับวิชาการน่ะ มันไม่เหมือนกันพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาประสบการณ์กับวิชาการน่ะทำควบคู่กันไป เออ เพื่อให้มันประสบความสำเร็จรวดเร็ว เออ และก็จะได้ไม่ต้องงมขวง เออ แต่เวลาเขาพูดอะไรมา เวลาเขาให้เราทำอะไรเนี่ย เราต้องพยายามแยกแยะวิเคราะห์พี่น้อง เออ เพราะว่าเราน่ะมันคือคนอยู่หน้างานจริงๆ เราไม่ได้นั่งคำนวณนั่งคิดอยู่ในห้องวิจัยอยู่ในห้องแอร์ เออ เราเนี่ยตากแดดหน้าดำอยู่กับสภาพอากาศในความจริงใน ในปัจจุบัน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเฮาสิปลูกข้าว เออ หรือว่าใครพูดอะไรมา เออ เฮา เราต้อง เราต้องดูความจริงพี่น้อง เบิ่งความเป็นจริง เออ อยู่ความเป็นจริง เออ ใครพูดก็พูดได้หมดแหละว่า หนึ่งไร่ได้หนึ่งตัน ใครๆก็พูดได้พี่น้อง เออ แต่ว่าทำจริงๆเนี่ย แต่ละปี สภาพอากาศมันบ่คือกัน เออ และที่สำคัญนะมันคือสายพันธุ์ของข้าวนี่พี่น้อง เออ สายพันธุ์ข้าวนี่มีส่วนสำคัญเด้ เออ ว่าสิได้น้อยหรือสิได้หลาย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ถามเข้ามา เออ บอกว่าเป็นไปได้ไหม เออ สำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ทำให้มันหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันเนี่ย เออ ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้พี่น้อง เออ เป็นไปบ่ได้ เฮ็ดแนวใดก็มันเป็นไปบ่ได้ เออ เพราะมันถูกจำกัดด้วยสายพันธุ์พี่น้อง เออ สายพันธุ์มันมาแบบไหนมันก็แบบนั้นแหละ เออ มันไม่มีอะไรที่จะเกินไปมากกว่านั้นหรอก เออ เพราะฉะนั้นก็อยู่กับความจริงพี่น้อง อยู่กับความจริง เออ อย่าไปจินตนาการพี่น้อง เออ ถ้าอยากได้หนึ่งไร่ได้หนึ่งตัน หาข้าวสายพันธุ์อื่นเอามาปลูกมันสิได้ เออ สายข้าวที่มันได้หนึ่งตันน่ะ เออ เห็นบ่แถวภาคกลางที่เขาทำนาปังน่ะ หนึ่งไร่ได้หนึ่งตันอันนั้นน่ะ เออ นาปังอ่ะ อันนั้นน่ะได้พี่น้อง แต่ถ้าสำหรับนาปีน่ะ เฮ็ดแนวใดแนวใดมันก็บ่ได้พี่น้อง เออ เพราะสายพันธุ์มันไม่ให้ เออ ก็ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งกับความเป็นไปได้ เออ อยู่กับความจริงพี่น้อง อย่าอยู่กับความฝัน โอเคเนาะ